สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Car GURU By Setthi ครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักและก็เรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีต่างๆ บนรถยนต์ Ford สำหรับประเด็นในวันนี้นะครับที่เราจะหยิบยกมาคุยกันก็คือไฟหน้าปัดใน Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล นะฮะเราจะมาดูกันว่ามันตัดตอนไหน และบางครั้งมันมีการไม่ตัดเกิดขึ้นบ้าง มันมีวิธีทำให้มันตัดอย่างไรให้มันดับนะครับ ไฟหน้าปัดตรงนี้เพราะว่ามีสมาชิกหลายท่านมีข้อข้องใจนะฮะผมไม่ได้จะมาพูดถึงเทคนิค ที่มาที่ไปของไฟหน้าปัดนะครับ วันนี้ย้ำกันก่อน ผมจะมาแนะนำวิธีทำให้ไฟหน้าปัดมันดับเพื่อให้คุณผู้ชมได้สบายใจนะครับ ไฟหน้าปัดที่ผมพูดถึงก็คือไฟแสดงวันที่แล้วก็เวลาบนหน้าปัดตอนที่เราดับเครื่องเสียงเสร็จแล้วนะครับ หลายคนบอกว่าล็อกรถเสร็จมันยังไม่ดับ บางทีดับแต่ดับช้าบ้าง นะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกัน แต่จริงๆสำหรับ Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล หรือว่าทุกรุ่นเลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ปีคศ สองพันสิบเจ็ด ขึ้นบนนะฮะ ถ้าเราเปิดเครื่องเสียงไว้นะครับคุณผู้ชม แล้วเราดับเครื่องยนต์ เปิดประตูปุ๊บ เครื่องเสียงก็จะตัด อันนี้ในประเด็นของเครื่องเสียงนะครับ ก็คือมันหยุดจ่ายไฟแล้ว แต่ไฟแสดงนาฬิกา กับวันที่มันยังคงแสดงอยู่ มันจะดับหลังจากที่เราล็อกรถครับ ส่วนบางท่านที่บอกว่า ไม่ดับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันว่าทำอย่างไรให้มันดับครับ คุณผู้ชมดูในจอภาพนะครับ ตอนนี้ไฟหน้าปัดมันยังแสดงอยู่ ทั้งๆที่เรา ถอดกุญแจออกมาแล้ว ดับเครื่องยนต์แล้วนะฮะ มันจะดับหลังจากที่เราล็อกรถนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองล็อกรถนะครับ ล็อกรถปุ๊บ ดับเลยฮะคุณผู้ชม พอผมเปิดล็อกรถแล้วเปิดประตูปุ๊บ ไฟหน้าปัดก็แสดงอีกนะครับ พอผมล็อกรถปุ๊บ อ่า นะครับ มันก็จะค่อยๆหลีออกไปลงไปนะครับ แล้วก็ดับไป อันนี้คือลักษณะการทำงานของมันนะครับ ส่วนถ้าคุณผู้ชมแบบ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิด ระบบมันจะสับสนนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดู อันนี้ เดี๋ยวมันก็จะติดขึ้นมา เห็นไหมครับ ปุ๊บ แล้วผมล็อก แล้วผมเปิด แล้วเปิดใหม่แบบรัวๆหลายครั้งนะครับ มันจะติดจะดับแบบนี้อาจจะมีเออเออบ้างนะครับ เพราะรถรถรุ่นเริ่มต้นมันไม่ได้มีความฉลาดอย่างกับรุ่นตัวท็อป อันนี้ออกตัวไว้ก่อน แต่ยืนยันกันอีกรอบนะครับ ไฟหน้าปัดนาฬิกาแสดงนาฬิกาและวันที่ดับหลังจากล็อกรถ ปุ๊บล็อกปุ๊บก็ดับ เดี๋ยวเราไปดูประเด็นกัน ถ้าเปิดประตูฝั่งโดยสารล่ะ มันจะดับไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเปิดประตูฝั่งโดยสารนะฮะ ไฟก็จะติดมาเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมสังเกตนะครับ ตอนนี้ติดมาแล้ว แล้วผมปิดประตู ผมล็อกรถฝั่งผู้โดยสารนะครับ ไฟมันจะไม่ได้ดับเลยพร้อมกับการล็อกรถ มันจะรออยู่หลายนาทีนะฮะ ผมก็ไม่เคยตั้งใจจับเวลาเป็นจริงเป็นจังมากมายนัก แต่มันจะยังไม่ดับพร้อมกับการล็อกรถ อันนี้ย้ำกันอีกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องคุยกับคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะ วิธีดับไฟหน้าจอแสดงผล นั้นมันค่อยๆหรี่ลงแล้วนะครับ วิธีดับไฟหน้าจอแสดงวันที่และเวลาให้คุณผู้ชมล็อกประตูฝั่งคนขับนะครับสำหรับ Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล มันจะทำให้ไฟดับไปเลย คุณผู้ชมจะได้ไม่ไม่ต้องกังวลนะครับ คือพูดง่ายๆจะได้คลายความกังวลตรงนั้นออกไปด้วยอ่าพูดกันอย่างนี้ดีกว่า ส่วนกลไกทำไมถึงออกแบบมาแบบนี้ อันนี้ผมไม่ขอมาอธิบายดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกัน เพราะว่ามันเป็นข้อมูลเชิงเทคนิคเชิงลึกที่เป็นกลไกการวางกลไกชุดไฟต่างๆ มันเป็นข้อมูลที่ผมไม่ควรเอามาเปิดเผยด้วยนะครับ แต่ประเด็นในวันนี้คือเอาวิธีการที่จะทำให้หน้าจอมันดับมาให้กับคุณผู้ชมจะได้ดับรถและดับไฟหน้าจอแสดงวันที่และเวลากันได้อย่างเหมาะสมนั่นเอง เอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปรู้ถึงกลไกการจัดวางวงจรไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม แต่กระทู้นี้นะฮะคลิปนี้ประเด็นนี้ผมแค่เอาวิธีการที่จะทำให้หน้าจอแสดงหน้าปัดนาฬิกาของคุณผู้ชมได้ดับลงจะได้สบายใจกันนะครับ จะได้ไม่ต้องกังวลว่าเออแบตเตอรี่เราจะหมดไหม หรือว่ามันมีความผิดปกติไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากให้ไฟแสดงวันที่และเวลาดับลงก็ล็อกรถฝั่งคนขับนั่นเองนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ใช้รถยนต์ Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล ทุกๆรุ่นนะครับ ถ้าใครมีประเด็นคำถามอะไรก็ตั้งมาได้นะฮะ ถ้าผมไม่ติดอะไรก็จะพยายามมารีวิว และก็แนะนำวิธีการให้กันแบบนี้นะฮะ อย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับ ในเรื่องวงจรผมไม่สามารถเอามาพูดคุยได้ในรายการจริงๆ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ